สวัสดีครับ พบกับผมแบกเลนเดินทางครับ วันนี้ผมอยู่กับโช๊คต้นใหม่ที่ผมจะนำไปใส่กับ Mitsubishi Triton สี่คูณสี่ ครับ โดยเหตุผลที่ผมเปลี่ยนนั้นเพราะว่าผมไปติดแหลกหลังคาเพิ่มทำให้น้ำหนักลดเพิ่มขึ้นครับ เวลาผมเจอถนนที่เป็นถนน ไม่ราบเรียบครับ หรือมีหลุมเนี่ยทำให้รถของผมมีอาการโยกและ ย้วย ยวนตัวมากกว่าเดิม ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในการควบคุมรถนะครับ แต่ว่าความหนึบยังคงเดิมนะอ่า ด้วยการที่ผมจะมาแก้อาการเหล่านี้ผมจึงสั่งโช๊ค Profender มา ซึ่งโช๊คที่ผมเลือกนั้นเป็น Profender pg5 ครับ เป็นโช๊คอัปเกรด เพิ่มความหนึบขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมโรงงานครับ ราคาก็น่ารักมาก ราคาหลักพันครับ สำหรับตัวโช๊คนั้น จะมีขนาดคล้ายๆกับโช๊คเดิมติดรถเลย โดยจะเป็นกระบอกสีดำอย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ มานี่ ที่ผมได้อ่านข้อมูลมาจะเป็นโช๊ค อ่า twintube เป็นแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ ถ้าข้อมูลนี้ผิดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ อ่า นี่เป็นกระบอกหลังครับผม ก็ดูขนาดไซส์แล้วที่ผมไปส่องส่องด้านท้ายรถเนี่ยก็ขนาด เท่าๆเดิมนะครับ อุปกรณ์สำหรับโช๊คหน้าก็จะมีเกี่ยวกับมาเนี่ย ยางเหรอ สำหรับที่จะติดตั้งนะ เขาก็จะแถมมาให้รวมไปถึงมี สติกเกอร์ Profender ครับ สำหรับที่จะติดกับตัวกระบอกโช๊คหรือถ้าใครอยากเอาไปติดสติกเกอร์หลังรถก็ ใช้งานได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้ง กันที่ร้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะ test การใช้งานแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกท่าน ได้ชม เดี๋ยวรอไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านวิวสเปคแล้วนะครับ ผมได้นำเจ้า Mitsubishi Triton สี่คูณสี่ มาอัปเกรดช่วงล่าง โดยโช้คที่ผมใช้นั่นคือ Profender pg5 ครับ เดี๋ยวเราไปดู feeling กันว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วจะเป็นอย่างไรกับความหนึบที่เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราติดตามชมกันครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ โช๊คเดิมติดรถนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูกล่องใหม่ครับ ที่เพิ่งเปลี่ยนอึ๊บ เนี่ย ดูนะกระบอกสีดำเหมือนกันเลย ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ ยก รถนะครับหรือ มีการโหลดเตี้ยนะสำหรับรถ standard เลย หลังจากที่ออกจากร้านทำโช๊คนะครับความรู้สึกแรกก็คือ รถมีอาการนิ่งขึ้นแล้วก็หนึบขึ้น อย่างเห็นได้ชัด แต่เรื่องการเก็บรอยต่อของถนนเนี่ยที่ผมสัมผัสมาก็คือดีขึ้นนิดนึง แต่ไม่ได้ดีที่สุดถ้าไปเทียบกับ monotube เนี่ยต้องบอกว่าตัว monotube ที่ราคา เกือบ สองหมื่น เนี่ยดีกว่าอย่างชัดเจนก็ยังว่านะครับราคาหลักพันกับหลักหมื่นคุณภาพก็ต้องต่างกันแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง test ยาวๆอีกครั้งหนึ่งว่า มันคุ้มค่าไหมกับการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ย หรือจะเอาเป็นตัวกระบอกเหลืองปรับสีไปเลยหรือจะเป็น monotube กระบอกเงินไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังครับ เดี๋ยวผมจะมา test การโดดจ้ำคอสะพานให้ดูนะครับว่า ความมันจะมีความแตกต่างจากเดิมไหมโดยผมจะวิ่งที่ความเร็วประมาณ แปดสิบไปเลย อ่าเราเจอคอสะพานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูความรู้สึกผมนะ ว่าจะต่างจากเดิมไหม ถือว่าทำได้ดีเลยครับเพราะปกติโช๊คเดิมนั้นจะมีจังหวะลง อีกรอบหนึ่งก็คือจังหวะลงสองรอบนะครับแต่อันนี้คือลงเสร็จโยกขึ้นจบเลยครับ อ่าได้ปีมีอีกอันหนึ่งครับ ความเร็วที่เก้าสิบ อ่าถือว่าควบคุมรถได้ดีมากเลยครับ ถือว่าราคาเนี่ยโอเคมากๆเลย ผมไม่คิดว่ามันจะทำได้ feeling ที่ผมพอใจขนาดนี้แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่า มันไม่เข้า monotube นะ monotube มันจะนิ่งกว่านี้แต่ของอันนี้มันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งของมันเลยล่ะ ข้างหน้าจะเป็นโค้งนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็เข้า ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูว่าอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะ ความหนึบที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงผมอยากเข้าเร็วกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่มีรถสัญจรด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคันนะครับ ถ้าเข้าที่ความเร็ว หนึ่งร้อย เนี่ยถือว่าเนียนมากครับ คือเกาะเส้นถนนเหลืองได้เลย ไม่หลุดเลยนะครับ อันนี้ใช้โหมดขับสองนะ ถือว่า ผ่าน ผมจะมาพูดถึงถึงความนิ่ง ของโช๊คตัวนี้นะครับ ต้องยอมรับว่านิ่งขึ้นกว่าโช๊คติดรถค่อนข้าง พอใจโดยสมควรนะ สำหรับตัวผมนะครับ ก็รถนิ่งขึ้นอาการโยกย้วยโยนตัวเนี่ยลดลง อ่า ถามว่าที่สุดไหม มันก็ยังไม่ที่สุดหรอก เพราะว่าเราเคยใช้เป็น monotube มาเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าใครต้องการประสิทธิภาพสูงๆเนี่ย monotube เนี่ยตอบโจทย์มากกว่า หรือใครจะไปกระบอกเหลือง หรือใครจะไปอ่า Clean Series หรือยี่ห้ออื่นๆ ก็ น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า อันนั้นคือคนเน้นประสิทธิภาพนะ แต่ถ้าอย่างผมเนี่ย ไม่ได้เน้นประสิทธิภาพมาก แต่ว่าเน้นให้มันดีกว่าเดิม เน้นแก้อาการโยนตัวของรถ อาการย้วยของรถ เพื่อทำให้รถนิ่งขึ้น และ เพิ่มความหนึบของรถที่เดิมนั้นความหนึบของไททันน่ะ มีมาให้ผมอยู่แล้ว แต่นี่เสริมความหนึบขึ้นไปอีก ทำให้ผมขับสนุกขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะลองอีกหนึ่งโค้งครับ ความเร็วที่หนึ่งร้อยสิบครับ ดูว่ามันจะจิกโค้งขนาดไหน ผมจะไต่เส้นในเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันเข้าเส้นในได้ค่อนข้างดีเลย ก็จะเทสมากไปได้ครับ เพราะว่าตรงนี้กำลังทำถนนอยู่ โดยปกติแล้วผมก็ไม่ได้ขับเร็วขนาดนี้ นี่คือเทสให้ดูว่าประสิทธิภาพที่เปลี่ยนมาแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอคอสะพานกันอีกรอบครับ ลองดูครับความเร็วหนึ่งร้อย สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เนียนๆเลยครับผม ไม่มีอาการลอยตัวเลยครับ ใส่ได้เต็มที่ เดี๋ยวผมจะสรุปสุดท้ายให้ฟังนะครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังครับว่าใช้มาแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้ากิโลกับการ test แบบหนักๆเลยนะ เหลืออย่างเดียวที่หนักที่สุดคือการลุย อันนี้ผมยังไม่ได้ test test บนวิ่งถนนดำนะครับ โช๊ค Profender พี จี ห้า ราคา สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท เป็นโช๊ค twintube นะ ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิด แก๊สกึ่งน้ำมัน ขนาดโช๊คอ่ะ เท่ากับของเดิมติดรถเลย ในราคาใกล้เคียงเนี่ย มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งเป็นโช๊คน้ำมันล้วน แกนจะใหญ่กว่า แต่ผมเลือกเป็น Profender เพราะว่าผมเคยใช้ของ monotube ที่เป็นกระบอกเงินปรับระดับไม่ได้ครับ ใส่กับ Revo อยู่ ซึ่งผมพอใจกับประสิทธิภาพของเขานะครับ โดยสรุปเรื่องแรก ที่ผมต้องการแก้อาการโยนย้วยของรถนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ สามารถวิ่งรูดได้เต็มที่เวลาที่เราอ่ารถมันลอยตัวอะไรเงี้ยครับ จังหวะที่รถมันยุบเนี่ย step มัน step เดียวขึ้นเลย มันจะต่างจากโช้คเดิมคือมันจะโยกประมาณสอง step นะ ตัวนี้คือข้อต่างข้อที่สองรถนิ่งขึ้น นิ่งขึ้นยังไง คือเวลาเราขับเนี่ย อาการโคลงเคงของรถเนี่ย มันลดลงไปเลย ข้อที่สามเรื่องความหนึบ โช้คเดิมของไททันนั้นหนึบอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ไม่หนึบ แต่พอมาใส่ Profender พี จี ห้า เนี่ย มันเพิ่มความหนึบขึ้นมาอีก ทั้งการวิ่งขับสี่หรือขับสอง โดยเฉพาะขับสี่เนี่ย มันเพิ่มความหนึบอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ มันจิกโค้งมากยิ่งขึ้น ซึ่งปกติขับสี่เดิมมันก็จิกอยู่แล้ว แต่อันนี้คือจิกแบบไม่หลุดโค้งเลยนะครับ วิ่งตามเส้นกลางหรือเส้นขอบที่เราวิ่งได้เลย ทีนี้โช้คนี้มันเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ไม่ได้เน้นประสิทธิภาพสูง อ่า เน้นใช้งานทั่วไป ผมขอเทียบกับ Profender Monotube สองจุดศูนย์ ซึ่งผมใช้เอง เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้เองดีกว่า ตัวอื่นผมไม่เคยใช้ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ถ้าคุณเน้นประสิทธิภาพคุณไป Monotube สองจุดศูนย์ เลย แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่ได้จาก Monotube สองจุดศูนย์ กรณีไม่ได้ปรับระดับเหมือนผมนะ คือความนุ่มนวล มันจะไม่มี มันจะเป็นการแข็งกระด้าง เพราะว่ามันจะได้ความนิ่งและหนึบ ต่างจาก Profender พี จี ห้า ตัวเนี้ยจะใกล้เคียงกับของเดิมมากๆ คือรถนิ่งขึ้นและยังได้ความนุ่มของโช๊คอยู่ feeling เดิมๆนั้นยังคงอยู่ครับ แน่นอนว่าการเลือกโช๊คเนี่ยมันก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละบุคคล ซึ่งผมอะไว้ใจแบรนด์ Profender ถึงแม้จะกระบอกเล็กกว่าค่ายอื่นๆนะในราคาหลัก สามพัน เนี่ย สองพันแปดร้อย สามพัน ของยี่ห้ออื่นๆเนี่ยกระบอกเนี่ยจะเป็น สิบหก มิล ยี่สิบ มิล แต่ตัวเนี้ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ซึ่งถ้าไปดูจริงๆอ่ะใกล้เคียงของเดิมเลย แทบไม่ต่าง แทบดูไม่ออก เพราะว่ามันเป็นโช๊คกระบอกสีดำเหมือนกันเดียบเลย นอกจากคุณจะไปอ่านจริงๆอ่ะคุณถึงจะรู้ ก็หวังว่า pg5 ตัวเนี้ยจะไปตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปหรือคนที่เน้นประหยัดงบ แต่ยังคงอยากได้ feeling เดิมๆอยู่ แต่ถ้าใครต้องการความสุดก็ขอให้ข้ามรุ่นนี้ไปเลยไปเป็น monotube กระบอกเหลือง หรือเป็น monotube เฮ้ย ขออภัยครับ ไม่ใช่ monotube กระบอกเหลือง twintube ปรับสี่กระบอกเหลือง หรือ monotube กระบอกเงินขึ้นไปเลยครับ อันนั้นคุณจะเน้นประสิทธิภาพ แต่ถ้าคุณเน้นอย่างผมเนี่ยคือเน้น feeling เดิมๆ แต่แก้อาการย้วยดีดโยน ให้มันดีขึ้นมานิดนึงให้เราขับรถได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ และต้องขออภัยเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ที่ผมขับรถ test มาเพราะว่าผมค่อนข้างใช้ความเร็วในการ test พอสมควร แต่ว่าตอนนี้ผมก็ใช้ความเร็วปกติครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ อยู่แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแบกเลนเดินทางครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ